ฝนกระหน่ำลงมาซะงั้นนะครับ เก็บของไม่ทันเลยต้องหลบขึ้นมาอยู่บน ก็มีปลากินแล้วนะครับ ได้มาสองแต้มแล้วนะครับ แต่มันกินอยู่ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ช่องศักดา channel ครับ มาแล้วมาแล้วขึ้นน้ำมาแล้วเฮ้ย เป็นปลานิลเหมือนเดิมครับปลานิล เอ้าคันนี้ก็กินครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมศักดา channel เช่นเคยครับ วันนี้ มีโอกาสได้พานานา ออกมาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันนี้เพิ่งเสร็จงานครับ เสร็จงานเสร็จนะครับ ตอนนี้เสร็จงานเร็วนะครับ แต่พอมา ลงเบ็ดออกหมายครับ ฝนกระหน่ำลงมาซะงั้นนะครับ เก็บของไม่ทันเลยต้อง หลบขึ้นมาอยู่บนรถนะครับนานะนะครับ ก็มีปลากินแล้วนะครับ ได้มาสองแต้มแล้วนะครับ แต่มันกินอยู่เดี๋ยวไม่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเปียกนะครับ ซึ่งเมื่อวานก็หลบฝนไปหนหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็ พอลงเบ็ดเสร็จครับ มาเลยครับ เทลงมาเลย ก็เลย ต้องหนีขึ้นมาอยู่บนรถครับ หลบฝนนะครับ ก็ทิ้งไว้ตรงนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ฝนหยุดเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะครับ ก็ วันนี้ออกหมายที่ คลองสุขุมวิทนะครับ เรียกว่าคลองใหม่นะครับคลองใหม่สุขุมวิทหรือที่เราเรียกกัน สุขุมวิทสายเก่านะครับ มุ่งหน้าไปทาง บางปะกงนะครับ ซึ่งหมายตรงนี้นะครับก็เคยมาออก แล้วนะครับ ออก หนหนึ่งแล้วนะครับ ที่ บริเวณก่อนจะถึง เรือนจำกลาง นะครับ เรือนจำกลางสมุทรปราการนะครับ สัก500 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็เคยมาล่ากัน ได้ไซส์โบโบอยู่นะครับ วันนี้พอมาอีกที ฝนกระหน่ำลงมาซะงั้นครับ ก็เลยต้องหลบนะครับอ่ะตอนนี้ฝนเริ่มซาแล้วครับนานะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่ เข้ามารับชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ช่องศักดา channel ครับ หรือบางทีอาจจะมีคลิปสาระดีๆนะครับ ก็ คิดคอนเทนต์ได้นะครับ ก็ เอามาอัพลงให้ นานาให้พี่น้องได้ชมกัน ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ดันดันเด้อพี่น้องเด้อนะครับศักดา channel ครับครับ วันนี้ฝนเริ่มซาเม็ดลงไปแล้วครับ ก็ เดี๋ยวจะได้ลงไป ดูเบ็ดสักหน่อยนะครับ ครับเมื่อสักครู่นะครับว่าจะลงไปดูนะครับฝนมาอีกแล้วครับนะ <laughs> อุปสรรควันนี้ครับแหม ซึ่งทางนี้นะครับทางทิศตะวันออกนะครับฝน ฟ้ามันก็แจ้งออกมาแล้วนะครับทาง ซึ่งเมื่อสักครู่มันก็พัดมาจาก ทะเลนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ก็ยังหยดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะมีแดดออกมาฝั่งนี้ครับ แต่ ฝนก็ยังหยดหยดลงเม็ดอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะนั่งดูสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวจึงจะลงไปนะครับ ฝนเริ่ม ดีขึ้นแล้วครับนะ เรามานั่งกันในร่มดีกว่า นะครับนานแล้ว ทิ้งเบ็ดไว้นะครับ เดี๋ยวขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อกัน ฝนยังปรอยๆอยู่นะครับนะ ตอนนี้ฝนก็ยัง ลงเม็ดอยู่ แต่ก็ ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เหมือนเคยครับเหยื่อก็นี่นะครับที่ใช้ นี่ครับ แล้วก็ เม็ดโฟมนะครับเม็ดโฟมเหมือนเดิม น้ำไหลเอื่อยๆนะครับนะไหลไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เรามาลุ้นกัน ว่าฝนตกแบบนี้จะมีตัวไหม เมื่อกี้ก็ได้มาแล้ว2แต้มนะครับ วันนี้เช่นเดิมนะครับ เหยื่อก็เป็น มะขวิดนะครับแล้วก็โอเมก้า2นะครับ ที่นวดนิ่มแล้วนะครับเนี่ย ใช้งานได้เลยนะครับ ก็ ถ้ามันแรงจัดนะครับก็สามารถที่จะไปผสมกับขนมปังลำนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นหัวเชื้อได้นะครับ นี่คือ หมัดเด็ดของผมเองนะครับ นะก็แบ่งปันกันนะครับนะก็ลองดูนะครับถ้านะท่านไหนอยากจะลองก็เนี่ย ไม่หวงครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับ นวดประมาณนี้นะครับนวดนิ่มๆนะครับ ไม่แข็งมากไม่นิ่มมากนะครับแต่ถ้าเป็นหัวเชื้อต้องนิ่มๆหน่อยนะครับเพื่อการ ละลายตัวได้เร็วนะครับ แต่ถ้าใช้ตกเลยก็พอประมาณนะครับดูที่หมายแล้วกันว่า น้ำไหลแรงไหมนะครับถ้าน้ำไหลไม่แรงก็ เอาให้นิ่มนะครับถ้าน้ำไหล แรงจัดก็ผสมนมปังนะครับเพื่อความเหนืดอีกนะครับได้ ใช้ได้เลยนะครับลองดูครับ ฝนเริ่มหยุดครับมาแล้วมาแล้วสายขาวนะครับเป็นตะเพียน นี่ครับ แต้มที่3ครับนะ เนี่ยครับฝนหยุดแล้วครับ เอาละทีนี้ ปลาเริ่มลงหน้าดินแล้วครับ นี่ ทีนี้ไม่มีฝนแล้วครับ เดี๋ยวทิ้งไป2คันทางนี้ก็อีกคันหนึ่งนะครับ รวม3คันนะครับลงวันนี้เหมือนเดิมครับนะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ครับ หมายหน้า ก่อนถึงเรือนจำนะครับ เรือนจำคลองด่านนะครับ ก่อนถึงคลองด่านนั่นนะครับ ไปอีก500 เมตรก็ถึงสะพาน ที่จะข้ามไปเรือนจำนะครับ นี่ครับนะ เห็นไหมครับ สะพานตรงนี้นะครับ ไปอีกสะพานหนึ่งนะครับตรงนี้ไม่ใช่นะฮะ อีก500 เมตรครับ ตรงนี้ก็ หมายนี้ผมเคยมาออกแล้วครับที่ได้ไปช่อนไปครับ ที่ผิดคิวมาได้ไปช่อนนะครับ เรามาลุ้นต่อครับ ฟ้าหลังฝนครับ ย่อมสดใสเสมอ นะครับ มาแล้วครับคันซ้ายเนี่ย ฟึก อยู่ไหม เบาครับ เอ้ามีตัวมา <laughs> นี่ไง สายแว้นนะครับนี่ เป็นปลานิลนะครับสายแว้น ไม่เอาครับรุ่นนี้ ปล่อย มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วขึ้นน้ำมาแล้วเอ้ย ปลานิลนะครับ ใสสวยอยู่นะครับนั่นนะ ตัวดำๆ ตัวนี้เป็นตะขอเบอร์1นะครับนะเกี่ยวเม็ดโฟม เดี๋ยวแล้วครับเพิ่งตีไป วัดสักหน่อยเพิ่งตีไปครับเพิ่งตีไป มาแล้ว เริ่มเข้าแล้วทำไมมุดมาอย่างนี้ล่ะ อ๋อนี่ฮะเป็นปลานิลเหมือนเดิมนะปลานิล ใสสวยๆอยู่นะ เอ้าคันนี้ก็กินครับ เดี๋ยวเอาคันนี้ครับ เอ้าคันนี้กินจะไม่อยู่ครับ เดี๋ยวเอาปลาก่อน ครับ นี่ครับ ถึงสักคันวิ่งเลยครับ ดูดิโอ้ย มาแล้ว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  ปากบอเลยครับ อุ้ย เป็นปลานิลใหญ่ครับ ดูนะ ดูนี่ครับ ดึงคันวิ่งเลยนะครับ ดู โอ้โห นี่ครับ ดูฝ่ามือผมนะครับ กับตัวปลา ปลิว ไม่ได้ครับ ต้องใช้ผ้าช่วยหน่อย นี่แหละฟ้าหลังฝน เริ่มต่อเนื่องแล้ว มันมีปลาอยู่แล้ว เมื่อกี้ฝนมันตกเฉยๆนะครับ เอาละครับนะ วันนี้หลังจากฝนหยุดนะครับ เราก็มานั่งตกกัน ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็ได้อาหารแล้วครับ มื้อเย็นนะครับ นี่ครับฟ้าหลังฝนนะครับ ตอนนี้ก็ แดดนะครับ มีแดดเปรี้ยงออกมาเลยนะครับ ปลาก็เริ่มลงหน้าดินครับ แต่ผมหมดเวลาแล้วครับ ตอนนี้ ก็จะต้องเก็บของกลับนะครับ เดี๋ยวก็ จะได้ให้น้าๆได้ชมผลงานสักหน่อยนะครับ นะครับคันขวานี่ก็กินแล้วครับเนี่ย เห็นไหมครับคันขวาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมผลงานนะครับนะ ก่อนที่จะ เก็บของนะครับ ครับนะเดี๋ยวจะให้ชมผลงานนะครับ วันนี้ได้มากี่หางนะครับ ดูกันครับ โอ้ นี่ครับหลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วนะครับ นี่ครับได้4 5 6นะครับ ก็คัดเอาเฉพาะไซส์โบโบนะครับนี่ครับ เป็นปลาเผาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ ผมต้องเก็บของกลับแล้วครับได้เวลาตอนนี้ บ่าย 2แล้วครับ ต้องไปขึ้นงานนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับนะ อย่าลืมนะครับถ้าชมแล้วก็เป็นกำลังใจศักดา channel ด้วยกัน กดติดตามกด ไลค์กดแชร์นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ศักดา channel ครับ ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ